ทำความรู้สึกอยู่กับลมหายใจของเรา ที่เข้าออก พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสว่า เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง ทำกายสังขารให้ลำงับ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ จะสั้นจะยาวก็ปล่อยเป็นธรรมชาติของมัน ไม่ต้องไปสร้างจังหวะ บังคับ ปรุงแต่งปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง การหายใจนะปล่อยเป็นธรรมชาติเป็นเพียงเข้าไป รู้เฉยๆ ท่านตรัสว่าการไม่ลืมหลงในลม การที่ผู้นั้นไม่ลืมหลงในลม ชื่อว่าเป็นสติสัมโพชฌงค์ การที่เรา สามารถรู้ ลมหายใจอยู่อย่างต่อเนื่อง ท่านตรัสว่า ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย การรู้ลมหายใจจึงชื่อว่าเป็นการรู้กายของเรา เป็นกายคตาสติ อาศัยกายคือลม เป็นที่ระลึก ของสติ เมื่อละความเพลินในอารมณ์ แล้วเอาความรู้ มารู้อยู่กับอะไร ก็คือให้รู้อยู่กับลมหายใจของเรา ถ้าไม่หา หลักหาที่ยึดที่เกาะ ให้กับจิตผู้รู้ ผู้รู้ก็จะออกไปแสวงหาอารมณ์อื่นต่อไป ท่านจึงตรัสว่า ลมหายใจนี้ หรือตัวกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักอย่างดีของจิต ให้อาศัยเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ ท่านยังเรียก อานาปานสติอีกอย่างว่า ตถาคตวิหาร เครื่องอยู่ของพระตถาคต หรืออริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคล ตัวพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ใช้ตั้งแต่ก่อนตรัสรู้ และหลังตรัสรู้แล้ว ก็ยังใช้เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ เกือบทุกครั้งที่จำพรรษาการ ยังให้สาวกทั้งหลาย ตอบ คำถามปริพาชก ถ้าถามว่าทุกครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจำพรรษา พระองค์อยู่ด้วยวิหารธรรมใด ให้ตอบว่าตถาคตอยู่ด้วยอานาปานสติ หน้าที่ของเรา ทำเพียง ให้ความรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ส่วนจิตผู้รู้นั้นบางที มันก็ออกไปแสวงหาอารมณ์อื่นๆนั่นเป็นธรรมชาติของมัน ไม่ต้องไปโมโห ไม่พอใจ ไม่ชอบใจ กับการที่มัน ออกไปรับรู้สิ่งอื่น เพราะนั่นเป็น หลักธรรมชาติของมัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ จิตผู้รู้ก็ทำหน้าที่ออกไปแสวงหาอารมณ์ เรา มีหน้าที่ ฝึกหรือสร้างสติ ความระลึกได้ กลับมาสู่ลมหายใจ กลับมาสู่กายของเรา เมื่อสติเกิดขึ้นจิตที่กำลังเพลินกับอารมณ์ก็จะดับลงไป เกิดความรู้ตัวขึ้น ในปัจจุบัน คือลมหายใจที่เราตั้งเอาไว้ ความรู้ตัวในปัจจุบัน ที่อยู่กับลมหายใจ อันนั้นเรียกว่าสัมปชัญญะความรู้ตัวผู้รู้หรือวิญญาณขันธ์ สติเป็นอาการของจิตเกิดขึ้น พักหนึ่งแล้วก็ดับไป ใครจะใคร่ครวญ ในธรรมะ ในเรื่องการพิจารณากาย ให้เป็นของปฏิกูล เน่าเปื่อยหรือว่าพิจารณาอาหาร เป็นของปฏิกูลก็ได้ หรือจะรู้ลมหายใจ ต่อไปตลอดก็ได้ วิธีในการพิจารณาว่าจะได้ไม่ได้ ก็คือว่า ถ้าเรา ยกกายหรืออาหารขึ้นมาพิจารณาแล้ว พิจารณาได้จบไหม พิจารณาแล้ว ได้มาซึ่งปิติสุขหรือเปล่า ถ้าเกิดเรา พิจารณาแล้วไม่จบ จิตหลุดไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ หลายครั้งเข้า ก็ให้หยุดให้พอ แสดงว่า จิตยังไม่มีความตั้งใจมั่นพอ ให้กลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม สร้างความตั้งใจมั่นสร้างสมาธิตรงนี้ ให้เกิดขึ้นให้ดีเสียก่อน บางครั้งเราพิจารณาตั้งแต่หัวจดเท้าเท้าขึ้นหัว ไปยังไม่ทันไรจิตก็ไปรู้เรื่องอื่นอีก แวบออกไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ พยายามใหม่เป็นอีก พยายามใหม่เป็นอีก ก็ให้กลับมารู้ลมเข้าลมออกนะอย่าพึ่งไปพิจารณาอะไร ถ้าจิตเป็นสมาธิดีแล้วการพิจารณาของเรา จะพิจารณาได้จบ โดยจิตไม่ไป ข้องแวะกับอารมณ์อื่นๆพิจารณากายก็จะมุ่งมั่นอยู่กับกาย จนกระทั่งเกิด ความสลดสังเวชในกาย เกิดปิติ เกิดความสุขขึ้นมาได้ ก็ถือว่าจิต มีความเข้าใจ มีความเชื่อมั่นในความเป็นอนิจจังความเป็นทุกขัง ในส่วนของกายขึ้นมาระดับหนึ่ง สะสมตรงนี้ไปเรื่อยๆจิตก็จะค่อยๆ มีความแน่นหนาถาวรในความเชื่อมั่นตรงนี้มากขึ้น การปล่อยวาง ความยึดมั่นในกาย ก็จะมีมากขึ้นไปตามลำดับ มันไม่ใช่อยู่ๆว่าเราจะ สามารถปล่อยวางได้เลยทีเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสว่า เพราะความจางคลาย ดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชา มันเป็นความจางคลายค่อยๆจางคลายไปความไม่รู้ค่อยๆจางคลายไป หมดไปหายไป ก็เพราะเราสร้าง ความรู้ตามความเป็นจริง ขึ้นมาตามลำดับลำดับ ถ้ารู้สึกลมหายใจไม่ชัด ก็พยายามสูดลม สูดลมแรงๆสัก 2-3 ครั้ง สร้างความรู้ตัวขึ้นมา แล้วก็ปล่อยให้เป็นการหายใจปกติต่อไป อีกแง่มุมหนึ่งที่เป็นวิธีง่ายๆที่ทรงแนะนำ คือการเจริญสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำหน้า ด้วยการเห็น การเกิดการดับของจิต ในขณะที่จิต ออกไปรับรู้อารมณ์อื่น ให้เราเห็นว่า อารมณ์อื่นที่จิตออกไปรับรู้ ก็มีการเกิดขึ้น เราเพลินไปสักพักหนึ่งสามารถดึงกลับเข้ามารู้ลมหายใจได้ นั่นแสดงว่าอารมณ์ อันนั้น ก็มีการดับไป จะเป็นอารมณ์ใดก็ตาม จะเป็นความคิดในอดีตความคิดในอนาคตความคิดดีความคิดไม่ดี กุศลอกุศลทั้งหลายก็ตาม หรือเป็นความรู้สึกอันเป็นสุขเป็นทุกข์ ล้วนมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่สักพักแล้วก็ดับไป เป็นธรรมดา เห็นเพียงเท่านี้เข้าใจเพียงเท่านี้ และเห็นต่อไปอีกว่า กายของเราคือลม ที่จิตรู้อยู่ ก็มีการดับไป และเกิดขึ้นใหม่ เมื่อจิตผู้รู้เข้ามารู้ในลมอีกครั้งหนึ่ง ทำเท่านี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่เห็น การเกิดดับของรูป และนามธรรมทั้งหลาย มุมมองที่จะเห็นตรงนี้ ให้เริ่มในขณะที่ จิตของเราไม่มีความคิดอกุศลทั้งหลาย จิตที่ไม่มีความคิดอกุศลทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้า เรียกตรงนั้นว่าฌานที่หนึ่ง เป็นความสงบในระดับที่หนึ่ง จิตปราศจากอกุศล ความคิดในทางกาม พยาบาทเบียดเบียน เป็นจิตที่ พร้อมนะเพียงพอ เป็นจิตที่มีความพร้อมขั้นต่ำที่สุด ที่จะพอเห็นการเกิดการดับ ของอารมณ์ ของจิตของกายได้ แค่มุมมองตรงนี้ ถ้าเราพิจารณาให้ดี เราจะได้ข้อสรุป มากมาย เช่น จะรู้ว่า รูปมีขึ้นได้เพราะว่าจิตมารับรู้ ถ้าจิตไม่รับรู้รูปรูปก็เท่ากับไม่มี อารมณ์ทั้งหลายมีได้ เพราะว่าจิตไปรับรู้ ถ้าจิตไม่รับรู้อารมณ์ทั้งหลาย ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน เราจึงสามารถสรุปได้อีกว่า รูป และนามทั้งหลาย เกิดได้เพราะจิต หรือวิญญาณนั่นเอง ถ้าจิตหรือวิญญาณ ไม่เข้าไปรับรู้ ธรรมชาติเหล่านี้ธรรมชาติเหล่านี้ก็เท่ากับว่าไม่มี ถึงแม้มันจะมีอยู่ก็ตาม การมีหรือการไม่มี ของธรรมชาติเหล่านี้ หมายเอาการมีหรือไม่มี ในความรู้ของจิต เป็นการเกิดดับในภายในอย่างละเอียด สรุปได้ว่าจิตเป็นตัวสร้างรูปนามขึ้นมา ด้วยการเข้าไป ยึดเข้าไปเกาะ เข้าไปเกี่ยว เข้าไปตั้งไว้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกว่า ตัวรูปนาม เป็นฐานที่ตั้งของจิต เป็นอาหารของจิต เป็นอารมณ์ของจิต ที่เรียกว่าวิญญาณฐิติ ฐานที่ตั้งของวิญญาณ คือรูปเวทนา สัญญาสังขาร สี่ธรรมชาตินี้ เป็นอารมณ์ของจิต เราจะนั่งสมาธิไป กี่สิบปีก็ตาม ย้อนมาดูจิตจะรับรู้ได้แค่สี่ธรรมชาติเหล่านี้เท่านั้น ไม่รู้เลยไปจากอย่างอื่น นี่ก็เป็นความรู้ที่เราจะได้ จากเพียงแค่การดูลมหายใจ เข้าออกเท่านี้ เป็นธรรมชาติที่ว่าเมื่อเรารู้ลมหายใจ เข้าออก ไปเรื่อยๆลมหายใจจะรู้สึกว่าละเอียดขึ้นเบาขึ้น ละเอียดขึ้นเบาขึ้นเรื่อยๆจะรู้สึกว่ากายเบา จิตใจเบา ในบางครั้งเหมือนว่าจะจับความรู้สึกในลมไม่ได้ และถ้าละเอียดขึ้นไป ถึงอีกระดับหนึ่ง ก็จะเกิดความ รู้เพียงอย่างเดียว ก็ไม่ต้องวิ่งกลับมาหาลมหายใจ เพราะตัวลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงฌานที่สี่ ก็ให้เราทรงความรู้ อยู่กับความรู้เฉยๆ ของรูป ของนามได้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสว่า ไม่มีอะไรที่อริยสาวกผู้นั้น จะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ท่านให้ทำเพียงเท่านี้ จนกระทั่งเข้าถึงมรรคผลนิพพาน อันนี้เป็น หนึ่งในหลายๆวิธี ถ้าเราเดินวิธีนี้ถนัด ทำได้แล้ว ก็เดินวิธีนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนใคร จะเดินมรรควิธี ด้วยการ คิดพิจารณา ร่างกาย ให้เป็น ของเน่าเปื่อยหรือพิจารณาอาหารให้เป็นของปฏิกูล ก็เป็น อีกมรรควิธีที่แยกออกไป ผลสุดท้ายของการพิจารณาตรงนี้ ท่านตรัสว่าบุคคลผู้นั้นสามารถละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ เป็นได้ถึงอนาคามีบุคคล จากนั้นวิธีนี้ต้องเปลี่ยน มาเห็นการเกิดดับของนามธรรม ตัวจิตตัวอารมณ์ ก็อยู่ที่ กำลังสติ กำลังสมาธิของผู้ใด ถ้ายังไม่สามารถทิ้งความคิด ได้ดังปรารถนา ท่านก็ให้ หยิบความคิดมาใช้ก่อนก็ได้ ด้วยการน้อมไปคิด ในเรื่องที่เป็นกุศล ถ้าการทิ้งความคิด เป็นเรื่องยากสำหรับเรา ก็ปรับเปลี่ยนวิธี หยิบความคิดมาใช้ก่อน แต่ใช้ไปในเรื่องกุศล พระผู้มีพระภาคเจ้า ให้คิด ไปในเรื่องกุศลเช่น การพิจารณากาย ให้เห็นโทษของกาย ให้เป็นของไม่งามให้เป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลม หรือคิดพิจารณา ความเป็นปฏิกูลในอาหาร นะสองเรื่องที่ท่านเน้น ถ้าความคิด อกุศลยังไม่ดับไป วิธีต่อไปพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้พิจารณาใคร่ครวญโทษ ของความคิด อกุศลนั้น ว่า ความคิดอกุศลอันนี้มีโทษ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ เมื่อใคร่ครวญ โทษของความคิดอกุศลแล้ว ความคิดอกุศลย่อมดับไปหายไป ถ้าความคิดอกุศลยังไม่หายไป ท่านให้ทดลองนึกถึงสิ่งที่เราเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่ง สิ่งที่เราเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งปิติ ซึ่งความสุข ซึ่งความตั้งมั่นของจิต นี่ก็จะอธิบายวิธีแก้ หลายๆแบบนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำเอาไว้ ถ้าเราจะลองใคร่ครวญในจุด ที่เรามีอยู่เป็นอยู่ เช่นเรา พิจารณาใคร่ครวญว่า ลมหายใจ มีความรู้สึกอะไรหรือไม่ ตัวลมหายใจ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร ลมที่พัดไปมาข้างนอก ลมที่เข้าออกในร่างกายเรา ก็เสมอเหมือนกัน ไม่มีความรู้อะไร แต่ใครเป็นคนรู้ ว่ามีลมเข้าลมออกอยู่ นั่นก็คือ จิตผู้รู้ของเรา เป็นผู้รู้เฉยๆเป็นผู้รู้เท่านั้น รู้นิ่งๆไม่ใช่ผู้คิด เราจะรู้จักวิญญาณขันธ์ หรือจิต หรือใจ ว่าผู้รู้เฉยๆนั้นเป็นอย่างไร เวลาคิด นะไม่ใช่ผู้รู้แต่นั่นคือผู้รู้ ไปรับรู้ธรรมชาติคือความคิด ขณะที่จำได้ในเรื่องอดีต ขณะนั้นผู้รู้ ออกไปรับรู้ตัวความจำ คือสัญญาขันธ์ เราใคร่ครวญตรงนี้ก็จะเห็นการ เกิดการดับของตัวจิต ร่างกายยังไม่ได้ตายไปไหน แต่ทำไม ความรู้จากร่างกายหายไป นั่นก็คือ ตัวจิต มีการดับไป และออกไปรู้ อารมณ์อื่น ขณะที่รู้อารมณ์อื่นจิตจะไม่รู้ลมหายใจ เราได้ความรู้ขึ้นอีกว่า จิตรับรู้ได้ทีละธรรมชาติ ไม่สามารถรับรู้ได้ หลายๆธรรมชาติพร้อมกัน แต่อาศัยการเกิดการดับ ไปรับรู้ทีละธรรมชาติ นี่เราก็จะสรุปคุณสมบัติของจิตได้อีกประการหนึ่ง นี่เป็นความรู้ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่า เป็นอสาธารณญาณ คือญาณที่ไม่มีเกิดขึ้นโดยทั่วๆไป ในคนทั่วๆไป มีเฉพาะผู้ที่มาเฝ้าดูเฝ้าสังเกต จิตของเรา ความรู้ตรงนี้เรียกว่าเราเป็นผู้ฉลาดในวาระจิต ของเราฉลาดในกระบวนการของจิต รู้เห็นการเกิด การดับของจิตการสร้างภพภูมิของจิต จิตออกไปรับรู้นั่นคือจิตมีการเกิด จิตปล่อยการรับรู้ ไปรับรู้อารมณ์อื่นเรียกว่าจิตมีการดับ และไปเกิดในอารมณ์อื่นต่อไปอีก เราจะเห็นการเกิดการดับของจิต ตัวผู้รู้อยู่อย่างต่อเนื่อง เมื่อรู้เห็นการเกิดดับของจิต นานๆเข้า ย่อมที่จะมีปัญญา เกิดความเข้าใจว่า จิตเป็นอนัตตา จิตไม่ใช่ตัวตนจริง เป็นตัวตนชั่วคราวเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไป ไม่ต่างจากฟองน้ำ หรือพยับแดด ที่มีแล้วก็หายไปมีแล้วก็หายไป หาความเป็นสาระไม่ได้ และเกิดความเข้าใจอีกว่า แม้เราจะตั้งความอยาก ให้จิต อยู่ในอารมณ์อันเดียวเพียงขนาดไหน แต่จิตก็ไม่ได้อยู่ ภายใต้ความควบคุม ภายใต้การบังคับ ของเราเลย แต่มันจะเกิดดับ ไปเอง ตามเรื่องของมันตามธรรมชาติของมันเท่านั้น นั่นแสดงว่า มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่เป็นเรา มันไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่เป็นปัญญาที่จะได้ เมื่อเห็น ความเป็นอนิจจังของมัน ความเป็นอนัตตาของมัน พระผู้มีพระภาคเจ้า เรียกว่าเนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตา เนตังมะมะหมายถึง นั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ความเข้าใจตรงนี้เป็นเหตุให้ เราเป็นเพียงผู้ดู การเกิดดับของจิตเฉยๆเป็นเพียงผู้ดู การเกิดดับของอารมณ์เฉยๆโดยที่ไม่เข้าไปเป็นตัวจิต และไม่เข้าไปเป็นอารมณ์